ใครมองหากระบะยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้ไว้ใช้งาน คันนี้มีแครี่บอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กับตัว Toyota REVO 2.4E p r u n n e r คันนี้ ได้รถปี 2019 นะคะ ราคา 499,000 เท่านั้นพี่ๆค่ะฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 ใครสนใจคันนี้ติดตามคลิปนี้ให้จบนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากๆ คุ้มค่าน่าใช้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะพี่ๆ ภายในนะคะเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลยนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอเชื่อมต่อวิทยุบลูทูธ USB ได้หมดทุกอย่างเลย ได้เกียร์ออโต้ไปใช้งานแบบนี้เลย ห้ามพลาดเลยนะสำหรับคันนี้ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเรารับชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องลูกหมูกระบะมือ2เกรด A นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็พามารับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มีแครี่บอยให้แล้วเรียบร้อย เป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ กับ Toyota REVO 2.4E Prerunner คันนี้ได้รถปี 2019 คันนี้เลขไมล์ 180,000 โลนะคะ กับราคา 499,000 หายจากป้ายแดงไปเกินครึ่งเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ การันตีได้เลยนะคะ ว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเป็นเครื่องตัดต่อกรอไมล์แน่นอนนะคะ ไว้วางใจได้เลย พี่ๆท่านไหนอยากมาชมรถตัวจริง อยากมาทดลองขับนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนั่นเอง ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเนาะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลนะคะ สามารถดูคลิปนี้นะคะ ประกอบการตัดสินใจในการซื้อไปได้เลยนะคะ ของลูกหมูนะ มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลย ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0930698581 หรือแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆตัวรถกันก่อนเลยนะคะ คันนี้เรียมสันตัวรถสวยงาม ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะ ด้านท้ายมีแครี่บอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่น่าใช้งานมากๆนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะคะ ไว้ใช้งานไว้ทำมาหากินหรือไว้ใช้เดินทางทำงานนะคะ ออกอีเวนต์อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ แนะนำเลยพี่ๆคุ้มแน่นอน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลย ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะคะ ยิ่งเป็นพนักงานบริษัทเนาะพนักงานประจำที่รับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคม มีสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือกลุ่มอาชีพอื่นๆ ที่มีเอกสารยืนยันรายได้ ที่ไฟแนนซ์สามารถตรวจสอบได้ชัดเจนนะคะ ติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ พี่ๆลองปรึกษากันก่อนได้นะคะ ว่าอาชีพที่เราทำอยู่นั้น สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ไหมหรือใครต้องการซื้อสดติดต่อมาได้เลยนะคะ สำหรับล็อตนี้เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากราคาเริ่มต้นแค่ 499,000 ถึง 549,000 เท่านั้นเอง คันนี้นะคะก็สวยงามไม่แพ้กันนะคะ ตัวด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบฮาโลเจนแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆโคมไฟเดิมไม่มีเหลืองไม่มีแตกนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกคู่ล่างให้แล้วเรียบร้อยกระจังหน้าเป็นสีดำเป็นหน้า Rocco แล้วเรียบร้อยนะคะสวยงามครบถ้วนสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยโป่งคุมล้อนะคะแนบชิดสนิทแบบนี้นะคะได้แม็กขอบ17เดิมโรงงาน6รูแบบนี้คันนี้นะคะได้ยางปี 2023 นะคะแต่เดี๋ยวลูกหมูเช็คสภาพยางให้นะถ้ายางเสื่อมสภาพเปลี่ยนให้แน่นอน4เส้นนะคะ มาดูด้านในนะคะเบ้าโช้คเดิมโรงงานหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขเลยนะคะมาร์คสีเดิมโรงงานทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนแบบนี้เลย กระจกนะคะเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยนะคะคันนี้ นี่เลยนะคะแหนบคัสซีต่างๆนะคะยังอยู่ครบถ้วนไฟท้ายเดิมโรงงานไม่มีเหลืองไม่มีแตกนะคะสำหรับคันนี้โลโก้ทุกอย่างมีให้ครบใครอยากได้กล้องหน้าหลังเพิ่มติดต่อลูกหมูได้เลยเดี๋ยวแถมให้ฟรีนะคะด้านล่างนะคะแหนบสองข้างเพลากลางทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนแบบนี้สวยงามนะคะแครี่บอยใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้ด้านท้ายนะคะเรามาดูกันในส่วนของ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะเป็น4ประตูเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความกว้างขวางนั่งสบายอยู่แล้วนะคะได้เบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้มีให้ครบถ้วนเลย นะคะสปอนเมดอาร์ตโครงสร้างตัวรถต่างๆนะคะยังอยู่ครบถ้วนกระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันคันนี้ฟิล์มเสื่อมสภาพลูกหมูเปลี่ยนให้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะดูแลให้ maintenance ตัวรถให้ก่อนปล่อยรถลูกค้าทุกคันแน่นอนหัวน็อตต่างๆเดิมหมดเลยนะคะไม่มีร่องรอยการขันการไขการขยับแต่อย่างใดนะจ๊ะพี่จ๋า นี่เลย ด้านหน้านะคะห้องโดยสารด้านหน้านะคะก็กว้างขวางสะอาดพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะคะแต่ก่อนปล่อยรถนะคะลูกหมูจะ maintenance ตัวรถเช็คความเรียบร้อยของตัวรถนะคะเก็บงานเก็บสี maintenance สปารถให้อย่างดีนะคะไม่ต้องห่วงดูแลให้พี่ๆเอารถออกไปนะคะได้ใช้งานเลยแน่นอนนะคะถึงระยะการเปลี่ยนนะคะค่อยเข้าไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆได้เลยนะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 นะคะใครที่สนใจรีบติดต่อหาลูกหมูได้เลย 0930698581 นั่นเองนะคะเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะฝั่งนี้เหลี่ยมสันตัวรถนะคะริ้วรอยก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเรามาดู ฝั่งนี้กันบ้างนะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนแบบเอ้ยมันจะมีแบบไม่ขันไม่ไขข้างเดียวหรือเปล่าพี่ๆดูได้เลย พี่ๆซื้อรถที่เพชรยนต์ไปได้ทั้งความสบายใจได้ทั้งรถเกรด A ของจริงนะคะไม่มีย้อมแมวให้ลูกค้าไม่มีจกตาใดๆทั้งสิ้นเบาะนะคะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้เลยพี่ๆจ๋า เบาะนะคะเดี๋ยวลูกหมูถอดไปสปาให้นะไม่ต้องห่วง อ่ะเรามาดูนะคะคันนี้ภายในมีอะไรให้บ้างนะคะเดี๋ยวเรามาไล่ตั้งแต่ตรงนี้เลยกระจกนะคะเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยระบบเซ็นทรัลล็อกมีให้ครบถ้วนกระจกออโต้ฝั่งคนขับมีให้แล้ว1บานนะคะพวงมาลัยนะคะได้เป็นแบบ multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆหุ้มหนัง3ก้านมีให้ครบคันแบบนี้เลยค่ะอ่ะ ขออนุญาตเลื่อนเบาะนิดหนึ่งนะคะพวงมาลัย multifunction สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ มันจะเชื่อมต่อกับทางหน้าจอตรงนี้นะคะ หน้าจอตรงนี้นะคะ ไม่ใช่หน้าจอ Android นะคะ แต่เป็นนะคะเป็นวิทยุ แล้วก็สามารถนะคะเลือกโหมดต่างๆได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้นะคะ นี่เลยเชื่อมต่อมือถือได้ปกติเลยนะคะ ไม่ต้องห่วง คันนี้ แอร์นะคะ หมุนใช้งานง่ายๆแบบนี้ได้ในส่วนของเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อย Eco Mode Power Mode มีให้ครบนะคะ นี่คือการเข้าระยะล่าสุดนะ 170,900เอ้ย9,104 กิโลนะคะ ไปเข้าอีกทีตอน 189,104 กิโล ตอนนี้เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 180,000 นะคะ ยังอีกยาวไกลนะคะ อีกตั้ง 9,000 โลนะคะ เล่มคู่มือต่างๆ มีให้ครบคันนะสำหรับคันนี้แอร์เย็นนะคะ ทุกอย่างลูกหมูเช็คให้พี่ๆฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 เท่านั้นนะคะ ครบเครื่องเลยสำหรับคันนี้ใครที่สนใจรีบติดต่อมาด่วนเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยละกันนะคะ หน้าห้องเครื่องจะสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวลูกหมูเปิดให้ดูกันเลยนะคะ พามาดูโครงสร้างหลักของตัวรถกันค่ะ โอเคค่ะพี่ๆเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะ คันนี้นะคะพามาดูโครงสร้างกันก่อนใครเลยนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการขันการไขรูกลมรูเหลี่ยมสปอตเมดอาร์ต mark เดิมโรงงานยังอยู่ครบถ้วนแบบนี้ ของเหลวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะ แบตเตอรี่ทุกอย่างลูกหมูเช็คเปลี่ยนให้นะ แก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้านะคะ ทุกอย่างรูกลมรูเหลี่ยมเนาะหัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขันรอยไขเลย คันนี้นะคะได้เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ หรือ 2,393 ซีซีกำลังแรงม้าคันนี้อยู่ที่ 150 แรงม้านั่นเองนะคะพี่ๆ อัตราการเร่งดี maintenance ถูกนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลย 0930698581 นั่นเองนะคะ กับตัว Toyota REVO 2.4E Prerunner รถปี 2019 กับราคา 499,000 กับเลขไมล์ 180,000 โล สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆ รีบทักรีบโทรมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ